สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จ กับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพว.โดยดร.กีรติ นันทพงศ์วิชาภาษาไทยติวง่ายกระชับได้ความรู้และที่สำคัญทำข้อสอบได้แน่นอนครับผม สำหรับภาษาไทยข้อสอบที่จะออกแน่นอนเลยก็คือเป็นลักษณะของการอ่านข้อความยาวๆนะครับแล้วจะถามเกี่ยวกับใจความสำคัญแนวคิดที่สัมพันธ์กันนะครับซึ่งข้อสอบลักษณะนี้เนี่ยทำไม่ยากครับแต่ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราอยากทำให้มัน สั้นกระชับชัดเจนและถูกต้องเนี่ยเราทำยังไงนะครับข้อสอบข้อนี้เขาถามว่า จงอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อใดไม่ใช่แนวคิดที่สัมพันธ์ กับข้อความสร้างข้างต้นแสดงว่า ข้อความที่เป็นตัวเลือกข้อ1ถึงข้อ4เนี่ย มันจะมีอยู่1ข้อที่ไม่สอดคล้องกับข้อความข้างในวิธีการทำคือยังไงครับคือเราจะต้องอ่าน ตัวเลือกก่อนนะครับว่าตัวเลือกมันบอกอะไรบ้างแล้วเราถึงจะกลับขึ้นไปอ่านที่เป็นข้อความทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดูว่า ข้อความที่เราอ่านเนี่ยข้อความใดสอดคล้องหรือขัดแย้งกับตัวเลือก1 2 3 4นะครับเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลย ข้อที่1เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ข้อที่2เมื่อเห็นน้ำขึ้นให้รีบตักเมื่อมีโอกาสมาถึงต้องรีบทำให้สำเร็จข้อที่3ความสามัคคี คือพลังที่ยิ่งใหญ่ย่อมนำพาไปสู่ความสำเร็จนะครับและข้อที่4คือช่างสังเกตช่างสืบค้นแสวงหาเหตุผลจะพบคำตอบนะครับผม เรามาดูกันนะครับเราต้องอ่านหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กลับขึ้นไปอ่านข้างบนนะครับว่าข้างบนเนี่ยมันสอดคล้องสัมพันธ์กับข้างล่างหรือไม่นะครับ ข้อที่1เขาบอกว่า พ่อค้ากลุ่มหนึ่งบรรทุกสินค้าเดินทาง นะครับเดินทางข้ามทะเลทรายไปขาย ต่างเมืองเมื่อใกล้ถึงจุดหมายทุกคนต่างประมาทจน ใช้น้ำจนหมดแต่ปรากฏว่ากระบวนพ่อค้าหลงทาง ทุกคนรู้สึกอ่อนล้าหิวโหย ต่างพากันท้อแท้ทอดอาลัย นะครับแต่หัวหน้าพ่อค้าไม่หมดหวัง ออกเดินทางสำรวจจนพบหญ้ากอใหญ่ขึ้นอยู่ ออกเดินทางสำรวจจนพบหญ้ากอใหญ่ขึ้นอยู่ทุกคนจึงช่วยกันขุดพื้นทรายใต้กอหญ้านั้น ครั้งขุดลงไปแล้วก็พบเพียงแผ่นหินเท่านั้น ทุกคนต่างพากันหมดหวัง แต่หัวหน้าพ่อค้าไม่ท้อใจ เลยแนบหูกับพื้นหินก็ได้ยินเสียงน้ำไหล ทุกคนช่วยกัน ทุบหินจนแตก น้ำก็พุ่งขึ้นมาให้ทุกคนได้ดื่มกิน และสามารถออกเดินทางถึงที่หมายได้อย่างราบรื่นพอเราอ่านปุ๊บเราจะเจออะไรครับเราจะเจอข้อความที่มันสอดคล้องกับตัวเลือกนะครับนี่ประโยคนี้นะครับแต่ปรากฏว่าพ่อค้า นะครับหลงทาง นะครับพ่อค้าหลงทางทุกคนช่วยกันทุบหินจนแตกมันสอดคล้องกับตัวเลือกที่1ตัวเลือกที่1คือ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับคือไม่ย่อท้อแม้ว่าจะเจออุปสรรคก็พยายาม ช่วยกันทำช่วยกันทุบหินจนแตกจนเจอน้ำนะครับต่อไปประโยคข้อที่2เมื่อเห็นน้ำขึ้นให้รีบตักน้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึงว่าเมื่อมีโอกาสมาก็ต้องรีบคว้าโอกาสนั้นไว้เราหาเจอไหม ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอเดี๋ยวเราไปดูข้อ3ก่อนเราหาเจอหรือเปล่าความสามัคคีคือพลังอันยิ่งใหญ่ย่อมนำพาไปสู่ความสำเร็จประโยคที่เราเจอคืออะไรครับทุกคนจึงช่วยกัน ทุกคนช่วยกันมันคือความ สามัคคีนะครับจึงสอดคล้องกับข้อ3นะครับข้อที่4คือช่างสังเกตช่างสืบค้นแสวงหาเหตุผลนะครับนี่ครับเลยเอาหูแนบกับพื้นจนได้ยินเสียงน้ำไหลมันสะท้อนถึงลักษณะความสามัคคีและความช่างสังเกตจึงเป็นข้อที่4นะครับเราจะเห็นได้ว่าในข้อความนี้มันสอดคล้องทั้ง ข้อ1ข้อ3และข้อ4ข้อที่ไม่สอดคล้องคือข้อไหนครับ ข้อที่2นะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่แนวคิดที่สัมพันธ์กับข้อความข้างต้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่2ครับผม